นี่คือหน้าตาของที่เป่าฟองรูปมังกรนะคะ จะสามารถเป่าฟองออกมาได้ยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในนะคะ ในปากของมังกรจะมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้มันจะสามารถอ้าปากได้นะคะ กว้างๆ ดูข้างหน้าก็จะเหมือนชักโครกเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ เราจะเราจะเติมน้ำยาล้างจานค่ะ คุณแม่เติมน้ำยาล้างจานตรงนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็เวลาเล่นนะคะ แล้วก็ปิดฝามันไว้นะคะ แล้วก็จะมีตัวหลอดดูดนะคะ ที่สามารถสำหรับให้เด็กๆเป่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองให้น้องจ๊ะจ๋าเป่าให้ดูนะคะ สาธิตวิธีการเล่นให้ดูค่ะสวัสดีค่ะน้องจ๊ะจ๋า โอ้หยุดเป่าก่อนนะ โอ้โห ที่เป่าฟองมังกรเหรอคะไหนหันหน้ามาหน่อยสิ สนุกไหมคะ โอ้ อันนี้น้องจ๊ะจ๋าสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ ว่าเป่า เป่าหรือว่าดูดคะ
สอง
อาหยุดเป่าก่อนค่ะ เราดูดเข้าไปได้ไหม ทำไมไม่ได้อ่ะ
ใจอ่อง
เดี๋ยวตายอ่อง เดี๋ยวฟองสบู่จะเข้าปากนะคะค่ะ พี่เจสซี่ก็จะลองเป่าฟองดูนะคะ เป่าฟองมังกรสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่เจสซี่จะเป่าได้ฟองใหญ่ขนาดไหนนะคะ อ้าวเริ่มเลยค่ะ โอ้โห พี่เจสซี่เป่าออกมาเยอะกว่าน้องจ๋าอีก โอ้โห พี่ซี่ไม่ต้องจับก็ได้ ปล่อยให้มันหกลงมาพื้นเลยค่ะปล่อยเลยปล่อยเลยเนี่ยโหมาคอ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 โอ้โห ฟองยักษ์เลย อืม โอ้โห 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 ระวังมันไหลเข้าปากนะ อืม ให้ฟองมันเริ่มเยอะแยะเลย สนุกไหมซี่ โอ้โห ออกมายาวเลยค่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย มังกรพ่นหิมะหรือเปล่า พี่ซี่ มังกรพ่นหิมะหรือเปล่า ไม่ได้พ่นไฟแล้ว พ่นหิมะ น้องจ๊ะจ๋าสนุกไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ขอขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋านะคะ ขอยืมพี่มังกรหน่อยค่ะ พี่มังกรก็ขอลาไปก่อนนะ เด็กๆสนใจก็ไปหาซื้อเล่นกันนะคะ
ที่เซ็นทรัล
อ้าว เอาลูกอ่ะ บ๊ายบาย